ตุ่ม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  เย้ part ที่สามมาแล้ว สวัสดีครับพบกับ Beerrockker Gamemer วันนี้อยู่ Subnautica เฮ้ย Subnautica ถูกแล้วจะพูดอะไรของเราเนี่ยโอ้ <coughs> อันนี้ก็ จะทำอะไรดีวะ เออ part ที่สามมาแล้ว ผมก็ไม่รู้นะจะเล่นอะไร เออ เห็นมันอัปเดตด้วยนะครับผม อ่าใช่ ไม่ได้เล่นนานลืม กดตัวอะไรบ้างวะ ภาพสวยขึ้นเยอะครับ โอ้ เขียวปือ เขียวปือ เขียวปื้อปือ โอ้ อะไรเนี่ย บอก casting of about shot ได้ได้ได้นี่เห็นอัปเดต อันนี้น่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง นี่ไง นี่ไง เอ่อ สแกนเนอร์ เอ่อ อ๋อ สแกนพวก fragment นะครับผม รู้แล้วรู้แล้ว สแกนดีไหมวะ สร้างใหม่ก็ดีแฮะ เอ่อ ต้องการแบตเตอรี่ใช่ไหม แบตเตอรี่ใช่ไหมตอนนั้น เอ่อ เอ่อ ลืมแล้ว แบตเตอรี่อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ เอ่อ mushroom H mushroom กับ copper ore เอ้ย อะไรเนี่ย เห็นดิ โอ้ อัปเดตทั้งอันนี้ด้วยเหรอ ไทเทเนียมด้วย คิเวอร์ ออเดี๋ยว เดี๋ยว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 เอายานซีมอดกัน เอาเปิด ห่วย เอาซีมอดทำไมมืดตื้อๆไงวะ เปียง ปะโถ มืดแล้วเหรอ ก็มันสว่างขึ้นเยอะเลยนะ โอ้ สีฟ้าแฮะ โอ้ยจำจำจำ มีอะไรใหม่ๆบ้าง เฮ้ย มีพระจันทร์แล้วเหรอ เออ เยี่ยมสิ เกมนี้มีพระจันทร์แล้ว มีพระจันทร์กับเขาสักที โอ้ มืดก็มืดจริงนะเมื่อกี้ โอ้ย อ้าว โอ้โห ขยับเร็วมาก โอ้โห โอ้โห อึ้ง อึ้ง อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาอันนี้กัน อ่ะ มีอะไรไหมในนี้อ๋อมีอยู่ เออ เราจะไปเอาเห็ดนี่หว่า โห มืดแน่เลย เดี๋ยว ว่าต้องเอาไฟฉายแล้วแหละ เกมนี้ต้องการไฟฉาย ไฟฉายอยู่ไหนวะในนี้ เก็บไว้ไหนวะ เอ่อ เอามาสักอันหนึ่ง โอเค แล้วก็ไปเอา ไปเอา ไปเอา ไปเอาเห็ด เห็ด เห็ด แล้วก็ไปบ้านเก่ากัน บ้านเก่าข้างล่าง อือ อือ เกมนี้ทำได้สมจริงยิ่งขึ้นนะครับผม หาเล่นกันได้นะครับผม ซื้อมาใน Steam เลยครับ ส่วนผม โอ้ น้ำ so thank you อ้าว เฮ้ย มีเสียงน้ำด้วย อ่า เก็บมา ภาพสวยขึ้นนั่น มีเสียงน้ำด้วย ปิ้ง อ้าว ไม่ใช่ กินก่อน โอ้ สดชื่น เราจำได้ว่าเราจะมาไฟฉาย เอาน้ำมีเก็บไว้ โอ้ ของนี้ก็เยอะเหมือนกันนั่นแหละ อ๋อ นี่ไงไฟฉายเจอละ นี่ง่าย เจอแล้ว เอามาแทนที่ อันไหนวะ อันที่สี่ ตึ๊บ โอเค นี่ไฟฉาย ไปเอาเฮชมัชรูมกัน ไปไปไป อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะครับผม โอ้ย อ๋อ นี่ปิด นี่เปิด โอเค อุ้ย เห็ดอยู่ไหนจ้า โอ้ สวยขึ้นเยอะจริงๆนะเนี่ย ชมไว้ก่อน นั่นไง เจอแล้ว โอ้โห อย่างเยอะ หนึ่งสอง โอเค เอ่อ สีไกด์เราอันนี้ ไป อ๋อ ผิดทาง ผิดทาง ชึบ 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 เฮ้ย ทำไมมันถือเก็บแกวกวะ เออ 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 แตบ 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 มา มาสร้างกัน อ้าว อ๋อ แบตเตอรี่ลืมไป แอด ทึบ แล้วก็มา นี่ เฮ้ย แอด ไหนไหนลองดูซิ อันที่สี่ อ่า โอเค กดไหน มันจะล้ำสมัยไหม ดูสิ ปุ๊บ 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 ปัดโช ฮึบ สแกน fragment ใช่ไหม โอเค ไปลองดูก่อน จำได้ว่าผมเก็บ fragment ไว้ข้างล่างใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อ นี่เปล่าวะ น่าจะใช่นะ fragment อ่า นี่แหละ fragment สแกน อ๋อ เดี๋ยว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  อ๋อ มีบอก fragment นี่ไง สแกนเลย ห้า อืม สแกนให้หมด แวบ เอา หายไปไหน หายไปไหน เอ้า เพื่อ ช่างมันเถอะ เอ่อ อ่า มูนพูอ๋อไม่ใช่ ซีมอดเออ สำหรับใน part นี้ผมก็ไปหาของดีกว่า หาหาเกิล โอ้โห ภาพมันน่ากลัวขึ้นเนาะ อ๋อฮะเอาพ่อแม่ผมมาแล้วแฮะ ไม่เป็นไรครับ อ่า นี่โอ้ โอ้ทำไมมันแปลกๆนะที่นี่ ตั้งแต่ที่ผมเล่นจาก part หนึ่ง part สองมาไม่เห็นแบบนี้เลย ว่าปะ อืม ช่างมันเถอะ ตรงไปเรื่อยๆ หาพ่อผมมา <laughs> ก็ <laughs> พ่อผมมาตะกี้ <laughs> โอ้ย นี่ไง อึ๊บ ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง ไปหาลิเธียม ลิเธียมจัง ไปหาลิเธียม โอเค อยากได้ moon pool อะ fragment moon pool อะ ถ้าใครเจอก็ ใครรู้ว่าอยู่ตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผม ถ้าใครรู้นะ โอ้ย ลิเธียม อ่ะ เนี่ยเจอลิเธียมแล้ว อีก เฮ้ย fragment fragment ด้วย fragment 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 อะไรวะ What เสียงอะไร อันนี้อะไรเอ่ย อีกแล้ว มีสแกน ลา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  สแกน สแกน ฮึบ หกสิบเจ็ด อะไรวะ อะไรหกสิบเจ็ด ลิเธียม เก็บมา ลิเธียม เก็บมา เฮ้ย อันนี้อะไรอะ เก็บได้ไหม ตีได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เอามีดอยู่ไหน อ๋อ ไหน ตี อ้าว มีกระตุกนิดนิด โอ๊ย อืม ช่างมันเถอะ อืม เวลคัมอบอร์ดกัปตัน ลิเธียม ลิเธียม เก็บมานี่ ซอส ซอสเหรอ โอเค เก็บมา เก็บมาให้หมด ขาดแคลนทรัพยากร โอ้ ลิเธียม อืม มีอะไรอีกไหม อืม เราค่อยไปดูดีกว่า ขับซีมอดไป โอ้ ภาพทำสวยขึ้นจริงนะเนี่ย อืม เฮ้ย เฮ้ยเออ เสียงอะไรวะ มูลภูมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปหายาน เราไปเก็บทองในที่ บี สาม บี สี่ กันดีกว่า ผมเล่นนอกรอบไว้ ผมเจออะไรบางอย่างนะตอนนั้น เอ่อ จะไปดีไหม เออสำหรับ part นี้ก็ไม่มีครับ หาเก็บของฟาร์มของไปเรื่อยๆก่อน เออ ขึ้นไปบนข้างบนก่อน อื้อ สดชื่น อือ ยานหา ยานบินได้ ขึ้นอย่างเต็มแรง ผมบินได้ อือหือ เหมือนรถยกล้อ ไอ้รอ อ๋อ แอน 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 เดี๋ยวสักครู่นะครับผม อ่า แป๊บหนึ่ง ทำธุระแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลครับ อะไร อะไรเหรอ อ่าฮะ ทำไม อยู่บ้านตัว ไม่ ไม่อยากไป อืม ไม่ ตอนนี้อยู่บ้านกำลังแคสเกม YouTube อยู่ ทำไม มีอะไรไม่ว่างอยู่ อะไรเหรอ ว่า เอ้า ใครวะ ก็ไอพวกห้องสามเหรอมั้ง อ่า เรียนรวมไง รวมแบบรวม ทำไมอ่ะ แน่ แน่แน่แน่ ไป แต่เขาไม่ไปเฉยๆไม่อยากไป พรุ่งนี้อ่ะเขาไป เอ้า มันโทรมาทำไมวะ อิหยังวะ โอเค ผมกลับมาแล้ว แม่ มีคนโทรมาต้องขออภัยจริงๆครับผม อันนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะ เออผมไม่ค่อยอยากจะตัดต่อเท่าไหร่ คือมันวุ่นวาย มันมึนไง โอเค เดี๋ยวไปหาควาดควาดก่อน อืม ไปหาควาดตรงตรงฝั่งนู้นอะ จำได้มันมี ทำไมรู้สึก รู้สึกว่าน้ำมัน มันต่ำลงวะเนี่ย เออ รู้สึกว่าน้ำมันต่ำๆนะ เฮ้ย รูอะไร เฮ้ย โอ้โห เงอะเลยนะพี่ โอเคครับ ผมมีสูตร นี่ครับ เอาไปเลย เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อือ ฮัลโหล โอเค อยู่ในนั้นแหละ อือฮือโอเค Cast powder อยู่ไหน เอาอันนี้ก็สแกนได้เหรอ Cast home ทำอะไรได้บ้างนี้ จึ๊บ ว่าอะไรนะตะเกีย โอ้ย เสียงอะไรอีกอะ มาแกะแก๊กแกะแก๊กอะไรแถวเนี้ย ปวดโท อย่า อย่าทำอย่างนี้ ผมไม่ได้ เฮ้ เออแตก เป็นรู หายไปเลย ออกซิเจน ออกซิเจน ขอออกซิเจนหน่อย thank you ในนั้นมีอะไรวะ ไหน ไม่มีอะไรนี่หวะ มันจะมาทำเพื่อ โอ้ ยานมูลพูเราอยู่ไหนหออยู่นู่น ควาดมีแถวนี้ไหมเฮ้ย อะไรอะ อ๋อ ไม่มี นึกว่าควาด กระหายควาด เออนั่นไงเจอแล้ว ขวด เจออีกไหมอยู่ไหนวะ ควาดอยู่ไหนหมดวะ เรามาพื้นที่สาหร่ายแดง ไปหามูลภูกัน เฮ้ยไม่ใช่มูลภูโอ้ยพูดแต่มูลภูมูลภูอยู่นั่นแหละ กำลังมูลภูที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นที่อัปเกรดยานของซีมอดนะครับผม ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ พูดรอบที่สองหน่อย ชึบ Welcome aboard Captain เออเออเออควาดอยู่ไหน ควาดอยู่ไหน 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 อยู่ไหนวะ ไม่เห็นมีเลยควาดอยู่ไหนวะ เฮ้ย รู้อะไรอ่ะ เข้าไปหน่อย โอ้ สงสัยพ่อเฮ้ย รู้แล้วมันเป็นอะไร โอ้โอ้ เอื้อ เอื้อ อย่า เอื้อ เอื้อ เอื้อแล้วเจ็ดสิบหก โอ้โห โอ้ เกือบ โอ้โห โอ้ ฮีทเก้าสิบเอ็ด เกือบไปแล้ว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ตกใจหมดเลย ตกใจ ทำไมก็ทำไมก็อือหือ อุ๊ยนึกว่าอยู่มันคืออะไร เจอควาดแล้ว โอ้โห เก็บ เก็บ แล้วก็เก็บ ควาดแถวนี้เยอะดี ต้องหาปล่องภูเขาไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหือ โอ้โห หินเต็ม ไทเทเนียม อะไรเนี่ย copper ore อืม ไทเทเนียมอีกแล้ว อืม อืม ไทเทเนียมอีกแล้ว อ้าว inventory full มันเต็มอ่ะ เอาอะไรออกดี แค่นี้ก่อนดีกว่า โอเค ฟาร์มไว้แค่นี้ก่อน ไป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 เร็ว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 แอนโอ้ โอ้ย เดี๋ยวก็ spawn มาใหม่ละมั้ง โอเค ฟาร์มของเรียบร้อยแล้ว อู้หูโอ้ บ้านเรา ใกล้ๆกันเลยนี่หว่า อือ อือ อืม กระโดด กระโดด อืม อืม จริงๆยานซีมอนนี่เป็นครั้งที่สองนะในที่ผมสร้างยานเนี้ย เพราะไอผมไปเจอไอตัวยักษ์ๆมา ผมว่ามันตัวอะไรใน part แรกเห็นปะตัวอะไรอ่ะ เห็นไหมที่ผมพิมพ์เข้าไปอ่ะ อ่ะ ถูกไอ้นั่นแหละทำลายยานผม ผมจะรีบกลับมาเลย เซ็งเลย เอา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 ลงก่อนครับ ลงก่อน ใจเย็นครับ อึ๊บ อืม โอเค โอ้ย เหนื่อยจุงเบย หาอะไรกินก่อน น้ำ น้ำ โอ้ ลืมจับปลาไหมฮะ เอ่อ โอเค เราตุนของไว้ในนี้ก่อน เอ่อ เอาบูทเดอร์ออกมา ไหนบูทบูท เดี๋ยวเดี๋ยวอันที่สี่ โอเค เราสร้างล็อกเกอร์กัน อ่า ขาดกระจกสินะ ต้องใช้ silicon rubber สร้างกระจก เอ้ย ไม่ใช่ ต้องควาดสร้างกระจก ยังไง เฮ้ย ต้องเสียไปสองอันเลยเนี่ย ไม่อยากอะ แต่มันจำเป็น อืม โอ้โห มันกระจกจริงเหรอวะเนี่ย ไหนไหนเนี่ยมันกระจกใช่หรือวะเนี่ย โอ้โห โอเค สร้างล็อกเกอร์กันครับ อืม ตั้งไว้นี่ ยิง ติ้ง โอเค วางของข้างใน เอา เอาควา ไว้นี่ copper ore ไป ไทเทเนียมไป เอ้ยลิเธียม อืม ไป ไทเทเนียมไป ควาดเก็บสักอันหนึ่ง สองอันก็พอละ โอ้ เอาไปหมดเถอะ <laughs> เปลี่ยนใจแล้ว เอออ่ะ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 หมด โอเค แล้วก็ต้องสร้าง อ่า อะไรนะเขาเรียก ที่เพิ่มพลังงานของ เอออะไรนะ ซีไกด์ เฮ้ย ไม่ใช่ซีไกด์สิ ยานนี้เขาเรียกอะไรนะ ลืมแล้ว เอ่อ ต้องสร้าง เอ่อ power cell แบตเตอรี่สอง silicon rubber หนึ่ง แบตเตอรี่สอง แบตเตอรี่จำได้ว่าต้องใช้ไอเห็ดสองอันครับ แล้วก็ copper ore อีกหนึ่งอัน เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวนี่ไง เอาเห็ดมาให้หมดเลย เก็บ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 อืมเอามาให้หมด เอามาให้หมด อืมอืมอันเหลืออันสุดท้ายไว้ โอเค อืมอืมกระดึบกระดึบอืมโอ้ย อือหืออือหืออือหือกินน้ำก่อน โอ้ สดชื่น อืม เอา copper ore ให้หมด นี่แน่นี่แน่อันนี้อะไร ไทเทเนียมไม่ต้องเก็บมา ไว้นี่แหละ โอเค ไป let's go ขอน้ำหน่อย เอาไปเก็บ โอ้ย กดผิด เออ เย้ โอ้ย วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ไม่มีอึ้งทึ่งเสียว ไม่มี ยกเว้นว่าจะไปยานแม่ ยังขนลุกเจอไอ้นั่นอยู่เลยอ่ะ อืม ผมก็เล่น เล่นข้ามมาจนถึงนี่แหละ ก็ลืมบอกไป แบตเตอรี่อะไรเนี่ย แบตเตอรี่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบตเตอรี่สอง เดี๋ยวนี่เขาเบอร์ออกเต็มเลย เออเก็บไว้หน่อย เก็บไว้ที่นี่นี่ โอเค แบตเตอรี่สองใช่ไหม เอาเอาหนึ่ง สอง แล้วก็ silicone rubber อยู่ไหนวะ silicone rubber ต้องใช้ควาร์ตนี่วะ เราเก็บไว้ไหนวะ เออเก็บไว้ในยานจำได้ แบตเตอรี่กับเราไหม อ๋ออยู่ แล้วก็ไปสร้างในยานเลยแล้วกัน ชึบ อืม ผมก็จอดไว้นี่ก่อนนะไอยานเนี่ย ผมว่าผมเปลี่ยนสียานหน่อยดีกว่า เอ่อ ไม่เอาสีแดงอะ เอา สีแสบดาก สีชมพู ไม่เอา ไม่เอา สีอะไรดี สีเขียวดีกว่า ผมว่า ผมชอบ ผมชอบสีเขียว เขียวอ่อน อ่อนๆหน่อย โอเค อันนี้อะไรไม่รู้ให้มันดำไว้ อันนี้เหลืองแป๊ด เอาเหลืองแป๊ด เนมเหรอ เนมก็ไว้นี่แหละ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ โอเค เอ่อ เราจะมาอันนี้ ตรงนี้ เดี๋ยว เอาควาดก่อน ลืม ควาด ควาด โอ้ย หนึ่ง สอง เดี๋ยว แบตเตอรี่สอง สี่คนระเบิดต้องสองใช่ไหม หนึ่ง สอง โอเค สี่คนระเบิด หนึ่ง โอ้โห มาเป็นแผ่นเลย เดี๋ยว สี่คนระเบิดต้องใช้กี่อัน สองเลยเหรอ ควาดสองอันเลยเหรอ ปะโถ กิน กินไปหมดเลย เอา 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 เก็บไว้ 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 ไม่เอา นี่ อ๋อ เข้าใหม่ <laughs> หนึ่ง สอง โอ้ย เสียดายเด้ เอ่อ เอา ห่วย โอเค เอ่อ เอาไปใส่นู่น นี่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  อันนี้สิบสอง ศูนย์ ศูนย์หมดเลย ใส่อัน อันนี้ดีกว่า มีสามร้อยเอง ก็ต้องจอดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผม จนกว่าจะถึงหกร้อย เอ่อ สะเพนยา ร้องอะไรไม่รู้เรื่อง โอ้ มืดตึ๊บ ผมว่าผมต้องไปเอาควาดใหม่ เอ่อ อืม เอาไงดี เดี๋ยว โอ้ ลืมดูยาน มาเป็นเขียว เขียวหรือเลย อ๋อ สีดำนี่ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว รู้แล้ว สีดำมันมีทำไม เวลาเวลาละ เปลี่ยนสียานก่อน โอ้ย ชนอยู่นั่นแหละ เปิด เออ เปิดยานให้ตูหน่อย เออ เดี๋ยวเดี๋ยว รู้แล้ว อึ๊บ เออ นี่นี่นี่ รู้แล้ว รู้แล้ว ดำปิดปีนี่รู้แล้วอะไร นี่ อันนี้ โอ้ สีดำมาดีแล้ว มันไม่มีเปลี่ยนสี โอเค โอเค ชึบ ชึบ เดี๋ยวหาสร้างบ้านสักนิดนึง เพิ่มเติมบ้าน อึบ ก็ผมก็ต้องจัดระเบียบบ้านก่อน อ่า ชึบ เอา เอ่อ โอ้โห ไม่มีสักอัน โอ้ย ในนี้มีอะไรไหม อ้าว what เฮ้ย อืม ชึบ อืม หวัดดียาน มีอะไรไหม มีอะไรแปลกใหม่ไหม ฮัลโหล โอ้ ทอง มาอยู่ในนี้ได้ยังไง เนี่ย อยากได้ เอาคืนมา ไม่ใช่เอาคืนหรอก อยากได้ เออ สแกนได้ปะ น่าจะสแกนได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน เฮ้ย ลองดูก่อน ไหนอยู่ไหน ได้ปะวะ อ้าว ไหนอะ อ๋อ นี่ไง สแกนไม่ได้ จริงอะ สแกนอะไรได้บ้างอะ แถวนี้สแกนได้ไหม ไม่ได้ เออ มีอะไรได้บ้าง เออ ก็ช่างมันเถอะ เออ เป็นไงครับ part นี้ถูกใจกันยังครับ สำหรับ Subnautica part ที่สามคงจบแค่นี้แล้วครับผม ถึงมันจะไม่สนุกแต่ผมก็จะพยายามให้มันสนุกนะครับผม ฝากกดไลค์ subscribe และแชร์ด้วยนะครับผม ใครชอบก็กด subscribe กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผม สำหรับ Subnautica part ที่สามนี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ